ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่รักทุกคน สวัสดี วันนี้นะคะ ชื่นใจฝนตกชุ่มฉ่ำที่สุดเลยค่ะ ที่ไหนแบบว่าอากาศดีมั่ง บอกนางฟ้าบ้างนะคะ ขณะนี้กทมเย็นสบายสบายค่ะ วันนี้นะคะนางฟ้ามี topic ละมุนต่อใจในวันหวยออกวันที่ สิบหก พฤษภามาให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ ในชื่อ topic คือข่าวดีเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่ที่คุณจะได้รับภายใน สามสิบ วันนี้ ข่าวดีเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่ที่คุณจะได้รับและเข้ามาหาคุณภายในหนึ่งเดือนนี้คือเรื่องอะไร ก็นับไปนะคะ สิบหก พฤษภาถึง สิบหก มิถุนายนนะคะ ก็หนึ่งเดือนพอดีเลยค่ะเรามาดูกันนะคะ สับไพ่ไว้แล้ว อ่านพลังงานไปเรื่อยๆ จากไพ่สำรับนี้ทีละใบนะคะ <coughs> มากับพลังงานใบแรกเลยค่ะ ข่าวดีชุดใหญ่ภายในหนึ่งเดือนนี้ที่คุณจะได้รับแบบว่าจวดๆเลยคือเรื่องอะไร พลังงานพี่ไพ่ทาโร่ใบแรกนะคะ โอ้ Six of Wands <coughs> หกไม้ ภายในหนึ่งเดือนนี้นะคะ ที่จะเข้ามาถึงคุณอาจจะได้มี passion เกี่ยวกับเรื่องงานการเดินทางท่องเที่ยว คุณวางแผนจะไปเที่ยวต่างประเทศหรือเปล่า ไปทะเลน้ำตกภูเขา หรือคุณวางแผนที่จะออกจากงานหางานใหม่ คุณอาจจะได้เจอ connection เกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินและ ดูสิมันมีเลขหกภายในหกเดือน เอ่อ ภายในสามสิบวันหนึ่งเดือนนี้ก็คือ หก มิถุนายนนี้หรือเปล่า คุณจะได้มีเรื่อง Amazing ในชีวิตคุณเกิดขึ้นนะคะ พลังงานไพ่ใบแรกอาจจะมีคนเกิดเดือนมิถุนา ผู้หญิงผู้ชายหมายเลขหกนะคะ หรือภายในหกมิถุนายนนี้เนี่ย ไม่ต้องถึงเดือนเลยจะเข้ามาทำให้คุณใจฟู มีคนชวนคุณออกเดินทางท่องเที่ยวได้ได้ย้ายงานได้เลื่อนตำแหน่ง หรือบางคนได้โบนัสตกเบิก หรือบางคนมีโชคมีลาภก้อนใหญ่ พลังงานหกไม้ ความสุขแบบก้าวกระโดดที่คุณคาดไม่ถึงนะคะ บางคนนะคะ คุณอาจจะมีงานอดิเรกเพิ่มขึ้น เป็นยูทูบเบอร์ หรือว่าอยากจะแบบค้าขายออนไลน์ สิ่งแบบมหัศจรรย์เข้ามา บางคนนะคะ คนมีคนกดติดตาม คนเป็น เอฟ ซี คุณเข้ามา support offer ช่องคุณ หรือว่าแพลตฟอร์มโซเชียลของคุณ ข่าวดีใบแรกคือคุณจะได้ออกเดินทางย้ายงาน หรือบางคนอาจจะได้ย้ายที่อยู่ได้หอพักใหม่บ้านใหม่คอนโดใหม่ หรือได้เปลี่ยนรถใหม่นะคะ ขนลุกเลยนะคะ พลังงานผู้หญิงผู้ชายอาจจะเป็นหมายเลขหกเกิดเดือนมิถุนายน นำพาความสุขมาให้คุณโดยที่คุณแบบคาดไม่ถึงเข็มขัดสั้นเลยนะคะ ไปต่อนะคะ ข่าวดีแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบที่จะเข้ามาในหนึ่งเดือนนี้ของคุณคือเรื่องอะไร โอ้ เตรียมรับความสุข Page of Wands เด็กถือไม้คุณนะคะ จะสวยขึ้น จะหน้าตาดีขึ้น สุขภาพดีขึ้น มีไลฟ์สไตล์ life purpose มี connection ที่แบบว่าเป๊ะปังอ่ะ เด็กถือไม้ใบนี้คุณจะมีอิสระในการใช้ชีวิตขั้นสุด คุณจะหาความสุขหาตัวตนของคุณคุณเจอนะคะ บางครั้งคุณอาจจะปิดกั้นแบบไม่ค่อยเข้าสังคมเป็น introvert แบบไม่ค่อยมีเพื่อน ข่าวดีคือคุณจะมีเพื่อนมากขึ้น นางฟ้ามองว่าจากการเดินทาง จากการทำงาน จากการเปิดแพลตฟอร์มใหม่ๆทางโซเชียล บางทีนะคะเล่น TikTok ไป อู้ไม่มีคนรู้จักเลย แต่แบบโพสต์ไปคลิปสองคลิปปั้งขึ้นมาเลย มีคนรู้จัก คุณอาจจะงงว่า เวลาที่มันเงียบมันนิ่งมันก็เงียบ แต่เวลาที่มีคนเข้ามาคุณรับมือไม่ไหว ข่าวดีคือคุณจะได้ใช้อิสระใช้ตัวตนของคุณ มีแพลตฟอร์ม มี life purpose มี connection และบางคนนะคะ อาจจะกลายเป็นไอดอลของเพื่อนฝูงรุ่นน้อง เพื่อนร่วมงานหรือรุ่นพี่ ข่าวดีคือการเดินทางครั้งนี้นะคะ เป้าหมายชีวิตของคุณใหม่ๆนะคะ หมุดที่คุณเคยปักไว้ ฉันอาจจะเปิดร้านกาแฟ อยากจะทำอาหารขาย อาขายที่บ้านที่คอนโด หรือว่าเปิดร้านเล็กๆ คุณจะมีชื่อเสียงผู้คนจะรายล้อมเข้ามาอุดหนุน support แบบลองทำน้ำเต้าหู้แบบแพ็กเกจน่ารักดูซิ รสชาติก็อร่อยนะ แถมปาท่องโก๋ให้ด้วยสักตัวหนึ่ง คุณอาจจะมีชื่อเสียงด้านงานฝีมือ ด้านการเดินทาง และมี เอฟ ซี ตัวยงเข้ามา support offer คุณโดยที่คุณแบบคาดไม่ถึงเลยนะคะ นี่คือข่าวดี และพลังงานความน่ารักน่าเด็ก ความแบบว่าน่าสนใจในตัวคุณเนี่ยดึงดูดมาทุกสารทิศเลยนะคะ ไปต่อนะคะ ข่าวดีแบบคาดไม่ถึงเลยที่จะเกิดขึ้นในหนึ่งเดือนนี้ของคุณคือเรื่องอะไรนะคะ สิบหก พฤษภาถึง สิบหก มิถุนาอ๋อหอ อาจจะมีใครบางคนที่เป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีหน้าตาดีอัศวินถือถ้วยมีคนหล่อ หน้าตาดีใจบุญอาจจะเข้ามา support ดูแล take care คุณ หรือบางคนนะคะอาจจะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าเธอเราส่องมองเธอข่าวดีคือหากแม้ว่าคุณเป็นคนโสดนะคะ จะมีคนทัดลมนะคะ <coughs> ลมเมถุนตุลกุมมาสาร ขายขนมจีบหรือขอซื้อขนมจีบจากคุณ มีคนปิ๊งคุณ คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นลมเมถุนตุลกุม อาจจะเกิดปีมะเมีย ปีมะแม่ ปีมะโรงได้ เขานะคะอยากทำให้คุณรู้ว่าเนี่ยส่องมองอยู่นานแล้วครับ ไม่กล้า take action ไม่กล้าจีบครับ ข่าวดีคือคุณจะได้ใจฟูเกี่ยวกับความรัก จะมีคนเข้ามาขายขนมจีบแล้วก็ชวนคุณออกเดทและคนที่จะเข้ามาเป็นคนหน้าตาดีหล่อด้วยนะคะ ไปต่อนะคะ อาจจะมีคนหน้าตาดีเข้ามาแบบว่า support หัวใจคุณ หรือหากแม้ว่าคุณไม่โสดเนี่ย แฟนของคุณเนี่ยจะเข้ามาในรูปแบบแบบว่าโอ้เอาใจตามใจซื้อดอกไม้ซื้อช็อกโกแลตพาไปกินนั่นกินนี่โอนให้โอนไวทำให้คุณใจฟูและคนที่คุณดิวอยู่เนี่ยอาจจะเป็นชาวธาตุลมป๋าสปอร์ตใจดีเข้ามาเปย์คุณก็เป็นไปได้นะคะ ภายในหนึ่งเดือนนี้นะคะ มาค่ะข่าวดีที่คุณคิดไม่ถึงคาดไม่ถึงเข็มขัดสั้นคือเจ็ดถ้วยอู้คุณมี passion เรื่องงาน คุณจะมีงานเข้ามาให้เลือกทำเรื่องเงินด้วย คุณจะมีงานเงิน connection เกี่ยวกับการทำสิ่งนั้นสิ่งนี้จนคุณตั้งตัวไม่ได้คุณอาจจะไม่มีเวลา ไม่มีเวลาเลยนอนน้อยมาก เพราะว่าแบบ activity ที่คุณทำในแต่ละวันนะคะหนึ่งเดือนที่จะเข้ามาเนี่ยมันจะทำให้คุณรู้สึกแบบ ถ้าคุณต้องเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนงานเปลี่ยนห้องเปลี่ยนคอนโดเปลี่ยนแบบ life purpose ในการใช้ชีวิตของคุณนะ คล้ายๆว่าคุณน่ะจะต้องแบบโอ้โห ถ้ามันเป็นห้องที่ดี คอนโดที่ดีบ้านใหม่ที่ดีที่คุณจะย้ายอาจจะไกลจากที่ทำงานนิดนึง คุณอาจจะต้องตื่นเช้าขึ้น แต่มันก็ worth waiting for คุ้มค่ากับการรอคอย เพราะว่าเป็นสิ่งที่คุณปรารถนาและต้องการ และด้านของความสัมพันธ์นะคะ คุณอาจจะมี choice มีตัวเลือก อาจจะมีผู้หญิงผู้ชายหมายเลขเจ็ดราศีกรกฎเข้ามาในความสัมพันธ์ทำให้คุณรู้สึกว่าเธอเปิดใจคุยกับเราไหม อาจจะมีคนนะคะ ทั้งธาตุลมธาตุน้ำเข้ามาขายขนมจีบให้คุณใจฟู และบางครั้งนางฟ้ามองว่าคุณจะได้เปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือคุณอาจจะได้แบบว่าตัดผมทรงใหม่ โอ้เบื่อแล้วทรงเก่าไปตัดสั้นดีกว่าทำสีผมใหม่ ทำแบบอาจจะบางคนอาจจะแบบว่าได้ทำศัลยกรรมทำสิ่งนั้นสิ่งนี้นะคะ เพราะว่าด้วยความที่อาจจะเสริมโงเ่เฮงเสริมบารมีเสริมกิจการใดๆของคุณเนี่ย คุณอาจจะได้เปลี่ยนแปลงตัวเกี่ยวกับรูปรูปร่าง body ทรงผมหน้าตาก็เป็นไปได้นะคะ บางคนอาจจะได้ทำจมูกใหม่อู้สวยขึ้นดูโงเ่เฮงดีขึ้นนะคะ นี่คือข่าวดีที่จะเข้ามาแบบคาดไม่ถึง อยู่ๆคุณแบบไปถูกลอตเตอรี่มาก้อนหนึ่งแบบอุ๊ยเพื่อนบอกว่าเธอเราไปทำหน้าที่เกาหลีมาสวยเช้งเลย คุณก็เลยแบบอ่ะไปทำบ้างออกมาโอ้โหปรากฏว่าเสริมโงเ่เฮงคุณได้ดีมากเลยนะคะ นี่คือข่าวดีภายในหนึ่งเดือนที่จะเข้ามาบางคนอาจจะแบบว่ายุยงให้คุณไปทำสวยนะคะ อาจจะเป็นราศีกรกฎนะคะ ไปต่อนะคะ ข่าวดีที่จะเข้ามาทำให้คุณใจฟูสุขล้นอิ่มล้นเลยคือเรื่องอะไรเรามาดูซิ อืม คุณจะได้ปล่อยวางค่ะ คุณจะได้ปล่อยวางความสัมพันธ์อะไรที่มันเป็นอดีต คุณจะแบบว่าตื่นรู้ว่าเหมือนแบบคุณเข้าใจตัวเองแล้ว อ๋อ ชีวิตมันเป็นแบบนี้เหรอ ฮ่า เบื่อจังเลยที่ต้องมาคอยแคร์ คุณจะหลุดพ้นจากพันธนาการที่แบบว่าต้องมานั่งแคร์คนอื่นหวงคนอื่นห่วงคนอื่นแบบ รอดูว่าคนอื่นจะนู่นนี่นั่นยังไงกับคุณ คุณจะปล่อยวางทิ้งรักลงแม่น้ำ อะไรที่มันเป็นพลังงาน toxic คุณจะเริ่มใหม่นับหนึ่งใหม่กับตัวเอง ไม่ว่าเพื่อนๆคุณจะแบบว่าพูดกับคุณยังไง คนรอบข้างจะพูดกับคุณยังไง แต่ภายในหนึ่งเดือนนี้นะคะ คุณจะหมดทุกข์หมดโศก หมดเคราะห์หมดโศกค่ะ คุณผู้ฟังคะ หลายคนอาจจะแบบว่าเครียดเรื่องนั้นเรื่องนี้อาจจะมีเรื่องคดงคดีความมาอาจจะเคลียร์ได้ คุณจะได้รับชัยชนะ หรือข่าวดีคือใครที่เคยพูดจาไม่น่ารักกับคุณเคยนินทาว่าร้ายคุณนะคะ เขาจะกลับมาในรูปแบบแบบเวอร์ชั่นใหม่จริงใจขอโทษ แล้วก็อยากจะ support แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น คุณเนี่ยจะให้อภัยหรือไม่ตรงนั้นไม่สำคัญ แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะ มันคือข่าวดีที่เขาอยากจะบอกเล่า เก้าสิบ ว่าเขาขอโทษคุณนะ และหากแม้นเกี่ยวกับความรักจะมีใครบางคนอาจจะเป็นคนเก่ากลับมา ยื้อมาตื้อมาขอโอกาสคุณอีกครั้งหนึ่ง อาจจะเป็นราศีเมถุนอาจจะเกิดเดือนมิถุนาได้นะคะ แต่ตัวคุณเนี่ยสบายสบายอยู่กับตัวเองปล่อยวางทิ้งทุกสิ่งอย่างไม่ toxic ไม่ห่วงไม่ห่วงไม่แคร์ใคร เรารักตัวเอง อู้ฟู่กับตัวเอง นี่คือข่าวดีคือคุณจะหลุดพ้นจากความทุกข์ความโศกความไม่สบายใจนะคะ ไปต่อนะคะ <coughs> ข่าวดีที่คุณจะได้รับและจะเข้ามาโดยที่คุณตั้งตัวไม่ติดแบบเซอร์ไพรส์ดูสิคุณผู้ฟัง แบบ Page of Swords เด็กถือดาบคุณเนี่ยจะมีเหมือนแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคอยคุ้มครอง คุณอาจจะเป็นคนที่เหมือนแบบว่าไม่ค่อยยุ่งกับใคร ไม่ค่อยนินทาใครนะคะ แต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะดึงดูดกัลยาณมิตรเข้ามาหาคุณมากมาย เพราะว่าความจริงใจของคุณนะคะ ข่าวดีคือไม่ว่าคุณจะนิ่งเงียบจะไม่คุยไม่ยุ่งกับใคร จะมีกัลยาณมิตร มีเพื่อนฝูง คนรอบข้าง คนในครอบครัวพยายามที่จะ take action หาคุณ และพลังงานความจริงใจ ความเด็ก ความน่ารักในตัวคุณ Page of Swords ความดุดัน ความมืด ความเงียบ ความลึกลับ มืด หมายความว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยจะแบบเปิดเรื่องส่วนตัวให้ใครต่อใครฟัง จะมีบุคคลรอบข้างนะคะ เข้ามาทำให้คุณแบบอยากออกจาก safe zone ออกไปแบบว่าลันลาปาร์ตี้ และเขาจะชื่นชมบอกเล่า เก้าสิบ ให้คุณฟังว่าเธอ เราอยากเป็นเพื่อนกับเธอนะ เราอยากไปนู่นนี่นั่นกับเธอ เรารู้สึกสบายใจ ชอบเธอ ข่าวดีคือพลังงานคือความน่ารักความเด็กในตัวคุณนะคะ จะดึงดูดคนก็มาปกป้องออบโอบอุ้ม แล้วก็ ยอมแบบเป็นองครักษ์พิทักษ์คุณ ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตหรือว่าไลฟ์สไตล์การแต่งตัวของคุณเนี่ย มันทำให้ใครต่อใครสนใจ บางคนอาจจะชวนคุณไปช้อปปิ้ง ไปเลือกรองเท้าเลือกเสื้อผ้า เลือกเครื่องประดับให้ เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นไอดอลด้านแฟชั่นของเขาเลยนะคะ นี่คือข่าวดีตลอดเดือน ที่จะเข้ามาก็คือคุณจะได้ออกเดินทางได้ช้อปปิ้ง แล้วก็มีเพื่อนๆเข้ามาให้ความแบบว่าชื่นชมคุณปลื้มคุณนะคะ หรือหรือบางคนนะคะอาจจะเป็นพลังงานของเด็กน้อยมาให้โชคให้ลาภคุณก็เป็นไปได้อาจจะเป็น คนในบ้านครอบครัวลูกหลานนะคะหรือจะเป็นรุ่นน้องที่ทำงานนำพาเรื่องความสุขมาให้คุณนะคะ ไปต่อนะคะข่าวดีที่คุณจะได้รับตลอดหนึ่งเดือนนี้คือเรื่องอะไรเก้าไม้ คุณจะมี passion ได้เดินทางได้เดินทางไกลนะคะบางคนอาจจะได้เดินทางถึงขั้นว่า ไปดีลงานหรือไปเที่ยวต่างประเทศหรือใครบางคนอาจจะมีคนต่างชาตินะคะอยากเข้ามาสานสัมพันธ์หรือบางคนนะคะอาจจะมี connection เกี่ยวกับค้าขายแบบข้ามชาติเลยประมาณว่าซื้อมาขายไปแบบคุณอาจจะไปรับของจากจีนมา ขายใน TikTok ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้พลังงานคือเก้าไม้ไม่ว่าสิ่งไหนเข้ามาคุณเอาหมดคุณเอาอยู่และบางคนเกี่ยวกับความรักข่าวดีนะคะที่คุณจะได้รับในหนึ่งเดือนนี้อาจจะมีคนทางไกลเป็นชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาเยี่ยมคุณมาหาคุณมาสานสัมพันธ์กับคุณมาเป็นแฟนเป็นคนรู้ใจหรือเป็นคนที่คอย support support offer คุณ พลังงานเก้าไม้ใบนี้ดูสิผู้หญิงคนนี้นะต่อให้เจออุปสรรคปัญหาใดๆหรือว่าอะไรเขาไม่สนใจเขาไม่ย่อท้อเขาไม่หันหลังกลับเขาพร้อมที่จะ move พุ่งไปข้างหน้าพลังงานคือมีใครบางบางคนนะคะยอมสู้เพื่อจะแบบว่าได้เข้าหาคุณแล้วก็เป็นการเข้าหาที่ดีงามมากๆนะคะอาจจะชวนคุณออกเดินทางท่องเที่ยวหรือว่าอาจจะชวนคุณทำธุรกิจสิ่งนั้นสิ่งนี้หรือบางคนขอเป็นแฟนเป็นเรื่องเป็นราวเป็นจริงเป็นจังคุณอาจจะดีลความสัมพันธ์กับคนเกิดราศีกันอาจจะเป็นคนเกิดราศีกันนำพาข่าวดีระดับแบบว่านะข้ามทวีปข้ามประเทศมาให้คุณนะคะอาจจะเป็นป๋าสปอร์ตใจดีซอสสปอร์ตใจดีทางไกลราศีกันเข้ามา support offer ทำให้คุณมี passion หลายสิ่งหลายอย่างและก้าวไม้นะคะหลายสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตคุณนะประเดประดังเข้ามาคนคนนี้อาจจะเข้ามา clearing แล้วก็ทำให้คุณปลดเปลื้องหลุดพ้นพันธนาการที่คุณคิดว่ามันไม่สำเร็จหรอกแต่มันก็ผ่านไปได้อย่างสง่างามนะคะ ไปต่อนะคะข่าวดีคาดไม่ถึงที่คุณจะได้รับภายในหนึ่งเดือนนี้นะคะคือเรื่องอะไรแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยเรามาดูซิ อ๋อคุณอาจจะได้นะคะได้ที่อยู่ทรัพย์สินทรัพย์สลิงคารคุณอาจจะได้มรดกจากคุณพ่อคุณแม่หรือบางคนนะคะอาจจะได้โชคลาภใหญ่ๆหนึ่งถ้วยใหญ่คุณอาจจะมีที่ดินใหญ่ขึ้นมีบ้านหลังใหญ่ขึ้นได้รถคันใหม่ขึ้นหรือได้งานที่แบบว่ามี สภาพคล่องหรือหากแม้ว่าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะคุณอาจจะได้ขยับขยายบริษัทมากขึ้นนะคะอาจจะมีลูกน้องเพิ่มขึ้นพลังงานคือ Eight of Cup หนึ่งถ้วยใหญ่อาจจะมีคนเกิดเดือนมกราเกิดวันที่หนึ่งนะคะนำพาความสุขมาให้คุณบอกเล่า เก้าสิบ หรือว่าเป็นสปอนเซอร์คอย offer ชีวิตให้คุณนะคะ พลังงานคือหนึ่งถ้วยใหญ่นี้นะคะ คุณเนี่ยเปรียบเสมือนกำลังใจเป็นที่ปรึกษาเป็นมือของเขา หมายความว่าข่าวดีคือคุณนะคะ ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจจะเป็นถ้าเป็นเจ้าของกิจการ คุณอาจจะมีเลขาที่คอยแบบว่าทำงานให้คุณดีมากหรือบางคนนะคะ connection ฝ่ายตรงข้ามที่แบบว่าเคยมองว่าคุณเป็นศัตรูคู่ค้าจะเข้ามาเป็นมิตร แล้วก็บอกว่าดีลกับคุณได้อย่างสมศักดิ์ศรีสง่างาม ข่าวดีที่คุณจะได้ทำคือคุณจะได้เริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆ เริ่มต้นการรู้จักผู้คนมากมายและอาจจะได้นะคะ เติบโตขยายบ้านขยายรถขยายที่ทางในการทำมาหากินนะคะ ไปต่อนะคะ ข่าวดีที่จะเข้ามาแบบจุกๆ ชุดใหญ่ไฟกระพริบภายในหนึ่งเดือนนี้ของคุณคือเรื่องอะไร ฟังได้ตลอดเวลานะคะ นับไปตั้งแต่วันแรกที่คุณฟังแล้วก็นับไปหนึ่งเดือนนะคะ แต่ถ้าฟังวันนี้ก็ สิบหก พฤษภาถึง สิบหก มิถุนายนนี้นะคะ ข่าวดีที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ Devil ค่ะ พลังงานของผู้หญิงผู้ชายหมายเลข สิบห้า เลขหนึ่ง เลขห้า คุณอาจจะเกิดเดือนมกราหรือเดือนพฤษภาอาจจะเกิดราศีมังกร ราศีพฤษภนะคะ พลังงานคือข่าวดีคือคุณจะมีเสน่ห์มาก จะมีคนสนใจลุ่มหลงเสน่หา เอาคุณออกจากหัวใจ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ ข่าวดีคือนางฟ้ามองว่าอาจจะเป็นคนทางไกล เป็นคนหน้าตาดีสายเปย์นะคะ เข้ามาลุ่มหลงในเสน่หามนตราที่คุณมี พลังงานออร่าความสวยความน่ารักของคุณน่ะ ใครเห็นแล้วก็อยากถามว่าโสดไหม มีแฟนหรือยัง คบกันไหม อยากไปกินนู่นนี่นั่นไหม พลังงานมีใครแอบชอบคุณอยู่ อาจจะเป็นราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็อยากขอโอกาสคุณใกล้ชิดคุณนะคะ เขาเหมือนแบบส่องมองคุณแล้วก็แบบว่ามีความว้อนคุณอยู่ในใจหน่วงๆ แบบประมาณว่า จะทำยังไงดีอะ ถึงจะมีช่วงเวลาที่คุณว่างอะ เห็นคุณแบบทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อต พอเขารู้ปุ๊บเขาก็หาเวลาที่จะแบบสอดแทรกเข้ามาจีบคุณทักหาคุณ ข่าวดีคือคุณจะได้ใจฟูแล้วก็ไม่เหงานะคะ อาจจะมีชาวราศีพฤษภ ราศีมังกร ราศีกรกฎ ราศีเมถุนเข้ามาขายขนมจีบทำให้คุณแบบว่าใจฟูแล้วก็ตึกตักตึกตัก คุณนะคะอาจจะได้เจอความรักแบบ puppy love เหมือนแบบต่อให้คุณจะอายุ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ บวก แต่ว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ยจะทำให้คุณหัวเราะยิ้มแล้วก็แบบว่าอยาก good night อยาก morning ก่อนนอนตื่นนอน พลังงานคนคนนี้นะคะจะเข้ามาในรูปแบบแบบว่าวิวสยิวกิ้วนิดนึงนะคะ คุณต้องเตรียมตัวเตรียมใจพวกแบบว่าอาจจะได้เจอพวกแบบหื่นบ้ากามเข้ามาแต่ว่าก็มีความดีอยู่บ้างก็คือทำให้คุณหัวเราะได้ยิ้มได้ไม่เหงาไม่เซ็งไม่แบบว่าปล่อยตัวให้ดูเหี่ยวโทรมนะคะ นี่คือข่าวดีสนุกสนานด้วยที่จะใครบางคนจะเข้ามาทำให้คุณยิ้มได้หัวเราะได้กลับไปเป็น Puppy Love สิบสี่ ครั้งหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งเลขห้านะคะ ไปต่อนะคะ ข่าวดีที่จะเข้ามาทำให้คุณใจฟูตลอดหนึ่งเดือนนี้คือเรื่องอะไรดูซิ นอกจากได้เริ่มต้นสิ่งดีๆ มีเพื่อนมากมายรายล้อม อยากให้คุณเป็นเพื่อนสนิท อยากให้คุณเป็นกัลยาณมิตรที่คอยส่งเสริม อยากเป็น เอฟ ซี ของคุณแล้วมีอะไรอีกคะ อ๋อ พลังงานของ Chariot ไพ่ลบศึกม้าลบศึก คุณอาจจะเกิดปีมะเมีย ปีขาน ปีจอ ปีงู ปีมะแม่นะคะ ปีกุล ปีหนู ปีกระต่าย ปีลิงได้ พลังงานของคุณจะได้ออกเดินทาง ผู้หญิงผู้ชายหมายเลขเจ็ด หรือวันที่เจ็ดมิถุนายนนี้ คุณมีแผนที่จะเดินทาง หกเจ็ด นี้คุณมีแผนที่จะเดินทางไปเที่ยวหรือเปล่า พัทยาภูเก็ตเชียงใหม่ หรือว่าอาจจะไปต่างประเทศฮ่องกงสิงคโปร์ใดๆก็แล้วแต่ ปลายทางความสุขรอคุณอยู่นะคะ หรือเกี่ยวกับความรักอาจจะมีคนทางไกลอยากเดินทางมาหาคุณมาเซอร์ไพรส์คุณ มาเซอร์ไพรส์อยากจะเอาชนะหัวใจคุณเลยนะบัด now นะบัดดล อาจจะมีใครบางคนชวนคุณออกเดินทางท่องเที่ยวไปสวีทแบบนั่งรถกินลมชมวิวนะ แวะตรงนั้นพักตรงนี้รีส่งรีสอร์ทพูลวิลล่าใดๆก็แล้วแต่ ใครบางคนจะเข้ามาแบบจู่โจมอะความ Devil บวกด้วย Chariot อะใครบางคนนะคะ ต้านความคิดถึงพ่ายแพ้พ่ายรัก หรือว่าพ่ายต่อความรู้สึกที่มีต่อคุณเขาเลยรู้สึกว่า ต้องทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้คุณตอบโจทย์ในหัวใจเขา จะมีใครบางคนทำให้คุณ ตอบโจทย์หัวใจเขาโดยการที่แบบว่านะขึ้นรถไปเที่ยวกับเขา เขาจะตื้อคุณจะได้เจอสายตื้อหากแม้ว่าเป็นชาวต่างชาติเป็นคนทางไกลอาจจะซื้อตั๋วเครื่องบินขึ้นเครื่องมาเซอร์ไพรส์หน้าบ้านคุณ เพราะว่า ด้วยความที่คุยกันทางโซเชียลมันไม่พอมันต้องเจอกันตัวเป็นๆนะคะ นี่คือข่าวดีที่คุณจะได้เจอ คุณจะได้เจอคนจู่โจมแบบว่า take action จีบคุณหนักมาก แล้วก็พร้อมที่จะแบบว่า offer พาคุณออกเดินทางท่องเที่ยวแบบโอนให้โอนไวพลังงานของหากแม้ว่าเขาเป็นคนต่างชาติชาวต่างชาติคนนี้นะคะ เป็นแนวแบบป๋าใจดีนักธุรกิจและที่สำคัญพร้อมที่จะนับหนึ่งใหม่กับคุณด้วยนะคะ คุณอาจจะงงว่าแบบ เราอะดิวไว้หลายคนและนางฟ้าเราก็ไม่รู้ว่าใคร ใครคนนั้นก็คือคนจริงคนที่จะมาเจอคุณภายในหนึ่งเดือนนี้นะคะ คุยทุกวันฟังเสียงคุณทุกวันแบบ นู่นนี่นั่นทุกวันแต่มันไม่พอเขาเลือกที่จะเดินทางมาหาแบบเซอร์ไพรส์เตรียมตัวไว้ แล้วคุณอาจจะงงตกใจว่าฮะมาจริงเหรอข่าวดีคือคุณจะได้เจอคนทางไกลเดินทางมาหาคุณในหนึ่งเดือนนี้นะคะ คุณอาจจะแบบว่าตกกระจายเซอร์ไพรส์แบบคุณแบบ อืม ไม่น่าเชื่อเลยว่าเขาเอาจริงเหรอ นางฟ้าเขาจีบเราจริงอะ แล้วเขามาจริง คุณอาจจะตกกระจายตั้งตัวไม่ทันนะคะ ไปต่อค่ะ ข่าวดีที่คุณจะได้รับภายในหนึ่งเดือนนี้คือเรื่องราย Hierophant จะมีการแบบว่าเปิดจักระเบิกเนตรของใครบางคนราศีพฤษภ ข่าวดีคือคุณนะคะจะได้แบบว่าเข้าสู่ทางแบบว่าสายปฏิบัติ อาจจะบอกนั่งสมาธิเดินจงกรมสวดมนต์ อาจจะมีใครบางคนที่รักคุณจริงๆ แล้วก็จิตใจดีสายบุญเข้ามาทำให้คุณตื่นรู้ปล่อยวาง แล้วก็มีความสุขมี passion มากๆในการใช้ชีวิต เขาคนนั้นอาจจะเป็นชาวราศีพฤษภอาจจะเป็นไพ่พระสังฆราช เขาอาจจะเป็นคนใจดีไพ่นักบวชพระสังฆราชคนนี้มีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเอง ดูสิต่อให้ใส่เสื้อผ้าธรรมดาเขาก็มีความสุข ข่าวดีคือคุณจะได้แบบว่ารับรู้ว่าความสุขที่แท้จริงอ่ะ บางทีมันก็แค่นั่งทำสมาธินะ ปฏิบัติอยู่บ้านก็มีความสุข ข่าวดีคือคุณนะคะ จะไม่รู้สึกแบบว่าเหนื่อยล้ากับอะไรเลย ไม่ว่าคุณจะทำงานเหนื่อยล้ามีนู่นนี่นั่นให้ทำมากมาย แต่เมื่อคุณมาได้คุยกับเขา เขาจะทำให้คุณรู้สึกสบายใจ ปลอดภัย อบอุ่นนะคะ ใครบางคนจะเข้ามาหาคุณนะคะ ไม่ ไม่ว่าในรูปแบบความรักคนรักหรือกัลยาณมิตรเขาจะมาทำให้คุณตื่นรู้ปล่อยวาง แล้วก็รู้สึกสบายสบาย smooth ใจคุณจะรู้สึกแบบปลอดภัยล่องลอย หรือบางครั้งคนคนนี้จะเข้ามาหาคุณในระดับความรู้สึกทางจิตวิญญาณ คุณจะได้ปลดเปลื้องพันธนาการอะไรที่มันหนัก เขาอาจจะเป็นที่ปรึกษาด้านธรรมะให้คุณ เป็นครูสมาธิให้คุณ เป็นที่ปรึกษาเกี่ยวกับการใช้ชีวิตให้คุณ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกรักตัวเอง หวงแหนพื้นที่ตัวเอง แล้วก็มีความสุขกับการใช้ชีวิต มี passion ในแต่ละวันที่จะแบบก้าวออกไปทำงาน หาเงิน หรือไปคุยกับคนนั้นคนนี้ คุณจะไม่เหงาเลยค่ะ คุณผู้ฟังค่ะ หากแม้ว่าเขาเป็นชาวต่างชาตินะคะ เขาก็จะรู้สึกว่าอบอุ่นมากๆที่ได้คุยกับคุณได้พูดกับคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะสวยเปรี้ยวเซ็กซี่น่ารักยังไง แต่ว่าเขาอยู่กับคุณเขารู้สึกปลอดภัยสบายๆ นี่คือข่าวดีที่คุณจะได้เจอคือคุณจะได้ค้นพบตัวตนที่แท้จริงของคุณเข้าสู่การแบบว่าปฏิบัติที่ปล่อยวาง ทำสมาธิสวดมนต์ทำบุญนะคะ ตักบาตรหรือว่าทำสังฆทานใดๆก็แล้วแต่คุณจะเข้าสู่การเป็นแนวสายบุญสายมูด้วย นี่คือข่าวดีที่จะเข้ามาในหนึ่งเดือนนี้อาจจะมีคนชวนเพื่อนๆชวนคุณไปแบบว่าไปเราไปแบบว่าไหว้พระไปลองไปดูแบบว่าปฏิบัติธรรมหรือว่าไปแบบว่าถือศีลหรือว่าแบบไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้บริจาคหลังคาให้วัดไปสร้างห้องน้ำไปแบบว่าช่วยแบบว่าทำความสะอาดวัดนู่นนี่นั่น คุณจะได้บุญนะคะ อาจจะเป็นการชักชวนของคนเกิดราศีพฤษภเข้ามาทำให้คุณสบายสบาย หรือหากแม้นบางคนที่คุณเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่นะคะ ข่าวดีคือคุณจะค่อยๆหายจากการที่คุณอ่ะมีสมาธิรักตัวเอง แล้วก็แบบว่าดูแลตัวเองนะคะ ขนลุกนะคะ คุณจะหายป่วย คุณจะสบายใจ คุณจะปล่อยวาง แล้วก็ค้นพบตื่นรู้ว่าสุดท้ายแล้วชีวิตเนี่ยมันมีแค่นี้เองแหละ ก็คือตื่นมาดูแลตัวเอง ทำงาน หาเงิน support คนอื่นบ้าง แล้วก็ให้ความรัก ให้พลังบวกคนอื่นบ้างนะคะ นี่คือข่าวดีที่คุณจะได้รับตลอดเดือน นี้ที่จะเข้ามา สิบหก ถึง สิบหก พฤษภาถึง สิบหก มิถุนาที่คุณจะได้เจอนะคะ ขออีกหนึ่งใบเป็นใบสรุปให้นะคะ ดูซิข่าวดีที่คุณจะได้เจอจุกๆเลยในหนึ่งเดือนนี้คือเรื่องอะไร เป็นโอ้ my god คุณรู้ฟังดูความความพลังงานของพี่ไพ่ทาโร่นะนางฟ้าขนลุก The Best อะจบที่ The Sun น่ะพลังงานของคุณอาจจะได้มีสิ่งดีๆมากๆเลยวันที่ สิบเก้า เลขหนึ่ง เลขเก้า หรืออาจจะมีผู้หญิงผู้ชายหมายเลขหนึ่ง หมายเลขเก้านะคะ เกิดวันที่ สิบเก้า เกิดปี หนึ่งเก้า หรือว่ามีเลขหนึ่ง เลขเก้า ในความสัมพันธ์ เข้ามามอบความสุขให้คุณความเป็น The Sun น่ะ ข่าวดีคุณจะได้แบบ เหมือนกระโดดโลดเต้นน่ะ อยู่ที่ไหนคุณก็มีชีวิตดี ข่าวดีในหนึ่งเดือนที่จะเข้ามาคุณจะได้เจอชีวิตดีๆ เจอคนดีๆ กัลยาณมิตรที่ดี เข้ามาเป็นพลังบวกและตัวคุณเองอาจจะเป็นพลังบวกให้คนรอบข้าง ทำให้ใครต่อใครอยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุขเหมือนได้รับแสงสว่างจาก พลังงานของแสงอาทิตย์ พลังงานของสุริยะ ตัวตนของคุณอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หรืออาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เมษสิงห์ธนู สี่ แปด สิบสอง สิบเก้า นะคะ เข้ามาทำให้คุณตื่นรู้แล้วก็แบบรักตัวเองมากๆขึ้น คุณจะสวยขึ้น คุณจะรวยขึ้น คุณจะมี connection ที่ดีมากขึ้น ใครที่ใจร้ายกับคุณในอดีตอาจจะกลับมา rerun return กลับมา ขอโอกาสขอเป็นเพื่อนเพื่อนคุณขอติดตามขอแบบว่าส่องสมเบิงคุณ แต่เหนือสิ่งอื่นใดคุณเลิศมากๆ ตัวตนของคุณดูสวยดูแพงดูเลิศมากๆในสายตาผู้คนรอบข้าง และทุกคนนะคะจะไม่กล้านินทาว่าคุณอีกแล้ว เพราะว่าคุณเป็นคนจริงคน real คุณเป็นคนที่สวยจากข้างใน ความน่ารัก ความใจดี ความจริงใจ ความไม่ปลอมไม่ fake ของคุณนะคะ มันนำพาเรื่องเงินเรื่องงาน เรื่องทุกสิ่งอย่างมาคิดดูว่าขนาดขนาดใครบางคนเป็นคนทางไกลอยู่ตั้งต่างประเทศอะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลยังจะเหวี่ยงมาให้คุณได้เจอ เหวี่ยงเขาเดินทางมาหาคุณมารักมาขายขนมจีบให้คุณเลย นี่คือข่าวดีที่คุณจะได้เจอตลอดหนึ่งเดือนนี้จบด้วยใบ The Sun คุณจะมีความสุขทุกสิ่งอย่างนะคะ แม้กระทั่งป่วยอยู่ก็จะหายแบบเป็นปลิดทิ้ง หรือบางคนนะคะจะได้healing เยียวยาหัวใจออกเดินทางท่องเที่ยวไปกับคนรัก คนในครอบครัว และบางคนได้โยกย้ายที่อยู่ได้เปลี่ยนที่อยู่ใหม่ ได้ไปอยู่ในที่ที่ดีที่สุดสภาพแวดล้อมที่งดงาม และบางคนจะได้เจอพลังงานบวกจากคนที่สายบุญที่มีบารมีศีลเสมอคุณเข้ามา healing เยียวยาหัวใจ ให้คุณไม่เหงาอีกต่อไปแล้วนะคะ นี่คือพลังงานไพ่วันนี้จบด้วย The Sun นางฟ้าแบบ happy ขนลุกมากๆเลยนะคะ การงานการเงินเพื่อนฝูงคนรักมาแบบครบทุกช่องทางเลย โอเค happy bye bye นะคะ